สคส.คุมเข้มสั่งปรับข้อมูลรั่วไหลภาคเอกชนจำนวน 7 ล้านบาท นายประเสริฐ จันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้แถลงเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องข้อมูลรั่วไหลภาครัฐภาคเอกชน รวมถึงแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการทำธุรกรรมออนไลน์รวมถึงโครงการต่างๆของภาครัฐ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญคณะที่ 2 จึงได้มีคำสั่งปรับบริษัทเอกชนรายใหญ่ของประเทศ ที่มีการซื้อขายสินค้าออนไลน์ ที่ปล่อยให้ข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมากรั่วไหลไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยไม่มีมาตรการควบคุมดูแลรักษาความมั่นคงปลอดภัย ตามที่พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 กำหนด รวมถึงไม่มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และละเลยไม่แจ้งเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลที่รั่วไหล ให้แก่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทราบภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด จึงมีคำสั่งลงโทษปรับทางการปกครองบริษัทดังกล่าวในอัตรารวมสูงสุดจำนวนทั้งสิ้น 7 ล้านบาท
เรื่องนี้เนี่ย จากการมีผู้ร้องเรียนมาหลายรายนะครับทั้งหมด 21 ราย ซึ่งหลังจากคณะกรรมการได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วเนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อพบว่าเรื่องที่ร้องนี่มีมูลแล้วเนี่ย เราก็ได้ แจ้งไปยังบริษัทที่เกี่ยวข้องที่ถูกกล่าวหานะครับ แล้วก็ได้มีข้อแนะนำหลายเรื่องต่างๆนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาในการที่ ดำเนินการเนี่ยพอสมควร บริษัทดังกล่าวนี้ก็ยังไม่ได้ปฏิบัติตาม นะครับเมื่อไม่ได้ปฏิบัติตามแล้วเนี่ย คณะกรรมการได้เตือนไปแล้วหลายรอบ นะครับแล้วก็ยังไม่มีการเยียวยาผู้เสียหายแต่อย่างใด สิ่งที่บริษัทดังกล่าวนี้ได้ดำเนินการก็คือการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งมีสาระสำคัญที่สำคัญคือ ต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับที่เราเรียกว่า DPO นะครับมีเจ้าหน้าที่ประจำเนื่องจากว่าหน่วยงานบริษัทนี้เป็นหน่วยงานบริษัทขนาดใหญ่ นะครับมีพนักงานมีลูกค้า นับแสนราย นะครับแล้วก็มีเงินที่ หมุนเวียนในธุรกิจนี่นับหมื่นล้านบาท นะครับก็ได้เตือนแล้วก็ยังไม่มีการแต่งตั้ง นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อพบเหตุความเสียหายแล้วเนี่ย ได้ละเลยในการแจ้งต่อสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งตามกฎหมายนี้ได้กำหนดไว้ว่าเนี่ยต้องมีการแจ้ง ให้เราได้รับทราบเนี่ยภายใน 72 ชั่วโมง ก็หลังจากที่คณะกรรมการได้ดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ไม่ได้รับการตอบรับ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เข้าสู่การพิจารณาใน คณะพิจารณาในชุดที่2นะครับ ผลการพิจารณาก็ ให้มีการปรับเงิน ในวงเงินที่ขั้นสูง 7 ล้านบาทนะครับ ผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ผมเองต้องถือโอกาสนี้เนี่ย ได้บอกไปยังทุกหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเองว่า วันนี้ที่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ได้ใช้ข้อมูลไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆนี่ส่วนหนึ่งออกเกิดจากการที่ข้อมูลได้รั่วไหลออกไป นะครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับ เพราะนั้นถ้าพวกเราช่วยกันป้องกันเนี่ย ผมก็คิดว่าจะเป็นมาตรการเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ จะช่วยให้พี่น้องประชาชนนี่ไม่ได้ถูกรบกวนจากแก๊งเหล่านี้ นะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงคำถามแรกนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เนื่องจากว่า บริษัทเขาประกอบธุรกิจนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบทางใดทางหนึ่งนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย เราก็พยายามที่จะ พูดในสิ่งที่พูดได้นะครับ เป็นบริษัทไหนก็เดี๋ยว ก็คงยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
อย่างนี้ครับจากข้อเท็จจริงที่มีนะครับในส่วนของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราจะดูเฉพาะเรื่องโทษปรับทางการปกครองนะครับงั้นโทษอาญาเนี่ยจะเป็นกรณีข้อมูลอ่อนไหวพิเศษเกี่ยวกับทางเพศศาสนานะครับงั้นข้อเท็จจริงที่ได้ตอนนี้เนี่ยยังไม่ปรากฏว่ามีข้อมูลเรื่องเพศศาสนาเข้าไปนะครับแต่ถ้าภายหลังสมมติว่าเกิดพบไอ้นั้นก็อาจจะต้องให้ผู้เสียหายไปดำเนินคดีอาญานะครับส่วนโทษทางแพ่งเนี่ยถ้าไม่มีการเยียวยาอันนี้เป็นเรื่องระหว่างผู้ที่เขาเสียหายก็อาจจะไปฟ้องร้องกันเองนะครับเท่าที่เล่าได้นะครับคือทุกๆบริษัทเหมือนพวกเราเราเก็บข้อมูลลูกค้าเข้ามานะครับเราเองต้องจำกัดการเข้าถึงของข้อมูลว่าเข้าได้เฉพาะแผนกไหนยังไงนะครับแล้วก็ถ้ากรณีข้อมูลรั่วไหลออกไปใช่ไหมครับเราเองเราต้องรีบแจ้งทางสคส.หรือเจ้าของข้อมูล แต่ปรากฏว่าพฤติกรรมคือมันไม่มีการแจ้งพอมีการแจ้งเนี่ยพอมาสอบสวนว่าเพราะเหตุอะไรก็ปรากฏว่าก็ไม่มีการเยียวยาด้วยนะครับงั้นในมาตรการที่คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทำได้คือใช้กฎหมายคุ้มครองคือโทษปรับทางการปกครองนะครับซึ่งตอนนี้ก็หลังจากที่แจ้งไปก็เริ่มปรับปรุงครับมีการปรับปรุงกันนะครับต้องแจ้งนะครับเพียงแต่ว่าเราให้รายงานกับสคส.ถึงเรื่องนี้ทุกๆ7วันถ้าหากไม่ดำเนินการเราจะปรับเพิ่มเติมนะครับงั้นนี่ก็เป็นมาตรการที่ฝากไปยังทุกท่านที่ทำเรื่องสื่อออนไลน์นะครับว่าสำคัญมากครับ
จริงๆมีเคสอื่นๆนะผมเรียนเพิ่มเติมนะสองเรื่องเรื่องแรกคือ เรื่องนี้เราได้แจ้งให้บริษัทได้รับทราบแล้ว นะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเมื่อสักครู่ที่ได้ถามมาเนี่ยก็คือว่าที่เราพบเหตุรั่วไหลนี่จริงๆแล้วมีพนักงานจำนวนหนึ่งนะครับ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของบริษัทได้โดยไม่มีการป้องกัน นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยพนักงานที่เข้าถึงข้อมูลได้เรามีเจ้าหน้าที่ที่เราเรียกว่า DPO อยู่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ที่ต้องเก็บข้อมูล แต่ในข้อเท็จจริงบริษัทนี้กลับ ปล่อยให้พนักงานจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้เลย ไม่มีการปกป้องเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายในวงกว้างนะครับ
คือตามกฎหมายนี้ครับเนื่องจากว่าต้องเรียนนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้เราลงโทษผู้ที่กระทำความผิดนะครับแต่โดยหลักกฎหมายจะมีข้อกฎหมายว่าเราต้องเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลกับเรื่องราวเขาพอสมควรเพราะว่าการที่เวลามีเรื่องร้องเรียนตามกฎหมายฉบับนี้เราไม่ได้คุ้มครองเฉพาะประชาชนอย่างเดียวเราคุ้มครองตัวเขาด้วยเพราะว่าในข้อมูลหลายๆอย่างของเขาก็ทำถูกกฎหมายนะครับงั้นในตัวกฎหมายก็บอกว่างั้นในเรื่องที่เราจะดำเนินการก็เท่าที่จะต้องไม่กระทบหรืออาจจะเกิดความเสียหายนะครับงั้นอย่างที่ท่านมนตรีบอกคือว่าถ้าไปเอ่ยชื่อมันอาจจะกระทบเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกิจการเขานะครับกิจการส่วนอื่นก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับงั้นในส่วนนี้ก็คิดว่าโดยหลักเราก็คงระบุไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลระบุห้ามไว้เพราะว่าเหมือนพวกเราครับเดี๋ยววันนี้พวกเราทะเลาะกันแล้วเกิดเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยอันนี้คงไม่เหมาะนะครับครับ
ทาง สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนเองเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนมากนี่เป็นผู้เสียหายนะ เป็นผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบเนี่ยท่านสามารถใช้สิทธิ์เยียวยาได้โดยแจ้งมายังสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับส่วนในแง่ของบริษัทเอกชนหรือภาครัฐก็ตามเนี่ย นะครับที่ ยังไม่ได้ปฏิบัติตาม กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็อยากจะบอกผ่าน ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยว่าท่านต้องดำเนินการแล้วนะครับกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว กฎหมายฉบับนี้ผ่านมา5 ปีแล้วนะครับเพราะนั้นบอกตรงว่าผมได้กำชับให้ทาง สำนักงานสคส.เนี่ยคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้เอาจริงในเรื่องนี้นะกำชับบอก แล้วก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงดีและของรัฐบาล นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เราต้องพยายามทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้ตัวเลข ให้การปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ ได้เด็ดขาดต่อไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้สร้างความเสียหายพอสมควรนะครับ
เป็นเคสแรกที่ปรับของประเทศครับเนื่องจากว่าเชิญครับ
คือ ในเรื่องปรับเรื่องการละเมิดเรื่องการปล่อยปละละเลยข้อมูลส่วนบุคคลนี่เป็นเคสแรก แต่การดำเนินการในเรื่องอื่นๆที่ในการปราบปรามเนี่ยมันมีหลายเรื่องครับเรื่องการปิดบัญชีม้าการจับกุมการยึดทรัพย์นี่มีหน่วยงานอื่นๆเกี่ยวข้องอยู่ นะครับแต่เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับของทุกหน่วยงาน เราเชื่อว่าเป็นหนึ่งในมาตรการที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้ลดลง
พฤติกรรมนะครับเท่าที่เล่าได้คือว่าเหมือนพวกเราไปซื้อสินค้าออนไลน์นะครับเราก็จะใส่ชื่อนามสกุลถูกไหมครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเบอร์โทร แล้วก็ข้อมูลพวกนี้ก็จะมีคนโทรมาหาเราเลยเหมือนแก๊ง call center นะครับมีการปลอมตัวเป็นพนักงานซึ่งก็เป็นพนักงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้เลยนะครับงั้นโดยหลักปกติเนี่ยถ้าฝากไปยังทุกท่านคือท่านก็ต้องรีบแก้ไขก็ต้องรีบแจ้งนะครับแต่ในลักษณะอย่างนี้คือไม่มีการแจ้งแล้วก็ปรากฏว่าพอเช็คไป ในเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์หรือระบบในการเข้าถึงข้อมูล มันต้องมีระบบต่างๆปรากฏว่าก็ไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรนะครับงั้น 21 รายนี้นะครับก็แจ้งเข้ามาแล้วก็เขาบอกว่าเขาโทรไปขอความช่วยเหลือโทรไปขอให้เคลียร์ค่าเสียหายหน่อยก็ปรากฏว่าไม่สามารถดำเนินการได้ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาต้องมาร้องที่คณะกรรมการงั้นในมุมที่เราต้องทำก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเรามีพันธกรณีตามกฎหมายสหภาพยุโรปด้วยเพราะว่าเรามาจาก GDPR ถูกไหมครับก็พอตอนนี้เนี่ยนโยบายเราเปิดประเทศเรามีคลาวด์อะไรต่างงั้นการปรับเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่เลยที่สำนักงานกับรัฐบาลต้องดำเนินการเพราะว่าเป็นเรื่องมาตรฐานที่เรียกว่าตามหลักสากลนะครับอย่างในต่างประเทศเนี่ยอย่าง Marriott ที่ปรับนะครับปรับ 0.1 ของรายได้ตรงนี้เราค่อนข้างที่จะเป็นเคสที่เราพิจารณาให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
คือกฎหมายฉบับนี้คุ้มครองคนทุกคนนะ ผมต้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพราะว่าการเปิดเผยเนี่ยเราก็ต้องคุ้มครองเขาด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย จะทางใดทางหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าสถาบัน สำนักงานนะครับให้ความสำคัญนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า เราขอสงวนไว้นะครับ
แต่ถ้าสื่อไปลงนี่สื่อก็ต้องรับผิดชอบเองใช่ไหม
ทำนองนั้นนะ
เบอร์โลโก้ก็ไม่ได้นะ
คือถ้าบอกอาจจะรู้ ก็เป็นบริษัทที่ เป็นที่รู้จักว่างี้ดีกว่านะ
ในเรื่องการปรับอย่างนี้นะครับคำสั่งสั่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือเรามีโทษปรับการปกครองไปแล้วก็ให้รายงานมาตรการในเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับให้เยียวยาแล้วก็รายงานทุก7วันนะครับซึ่งโดยปกติตามกฎหมายคือพอมีคำสั่งไปแล้วนี่นะครับก็คือว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญมีอำนาจในการปรับสูงสุด 500,000 บาทนะครับอันนี้ไม่รวมว่าถ้าระหว่างที่มีคำสั่งไปแล้วเกิดมีข้อมูลรั่วไหลอีกแล้วก็ร้องเข้ามาอีกไอ้นั่นก็ต้องถือว่าเป็นเคสใหม่แล้วก็สามารถพิจารณาได้อีกงั้นโทษปรับก็อาจจะเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างที่ท่านมนตรีบอกคือต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเพราะว่าบางครั้งเหยื่อบางคนก็ด้วยความที่อาจจะหลงลืมหรืออาจจะมองว่าเป็นการลงทุนมันก็มีเคสอย่างนั้นเหมือนกันนะครับงั้นโดยหลักเราก็ดูจากค่าเสียหายที่แท้จริงแล้วก็ ดูในเรื่องการเยียวยาเขาบางส่วนก็เลยเป็นที่มาของโทษปรับตามที่แถลงครับถ้าในมุมผมนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้พูดในเชิงนโยบายนะครับในเรื่องปัญหาแก๊ง call center เนี่ยในความเห็นส่วนตัวนะครับจริงๆข้อมูลพวกนี้มันได้มาจากแหล่งรั่วไหลที่ไหนถ้าโดยปกติอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวถ้ามาจากผู้ให้บริการมือถือรายใดท่านทราบอยู่แล้วว่ามาจากที่ไหนโดยหลักท่านต้องช่วยในการดำเนินการเพราะท่านปล่อยปละละเลยแล้วเกิดมีคนร้องเข้ามาไอ้ตรงนี้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญก็ต้องนำเรื่องนี้มาพิจารณาเหมือนกันว่าที่ผ่านมาคณะกรรมการมองว่าผลักภาระให้ผู้บริโภคนะครับงั้นถ้าข้อมูลมันรั่วจากแหล่งใดเวลาเราถามนะครับอย่างสมมติว่ามีคนโทรมาขายประกันเราถามว่าได้ข้อมูลมาจากที่ไหนเขาไม่ตอบหลักกฎหมายปรับไม่เกิน1 ล้านบาทอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ประชาชนทุกคนทราบเพราะกฎหมายฉบับนี้เน้นคุ้มครองประชาชนนะครับงั้นโดยหลักก็อย่างที่แจ้งครับท่านรัฐมนตรี
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเงินค่าปรับที่ได้เนี่ย นะครับเข้ารัฐนะฮะแล้วก็ผู้เสียหายต้องมาแจ้ง นะครับอันนี้เป็นเรื่องการได้รับเงินค่าเสียหายคืนนี่ขณะนี้กระทรวงเองเนี่ย ได้กำลังทำร่าง กฎหมายมาฉบับหนึ่งนะครับในการคืนเงินผู้เสียหาย ที่เกิดจากไซเบอร์อาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอให้เร็วๆนี้นะครับ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ยกร่างน่าจะแล้วเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปตามกระบวนการปกติเนี่ยกระบวนการศาลเนี่ยใช้เวลานานพอสมควร นะครับเมื่อสักครู่นี้ถามว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆแล้วเนี่ย ต้องเรียนว่า จริงๆเราได้ประชาสัมพันธ์มาอย่าไปรับ คือแก๊งเนี่ยมันจะใช้เวลาโทรกับเหยื่อพอสมควร ใช้เวลาบางทีชั่วโมงครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็จะหลอกลวงในรูปแบบต่างๆว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นหน่วยงาน เป็นเรื่องพัสดุเป็นข้าราชการที่ยังไม่ได้รับเงินบ้างแบบสารพัด หลักก็คือไม่มีหน่วยงานราชการไหนแล้วครับที่โทรไป ติดต่อท่านแล้วบอกให้ท่านไปเอาเงินคืนไม่มีนะครับ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยแก๊งนี้ได้พัฒนาถึงขั้นที่เรียกว่าปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวลาโยโอนสายให้ตำรวจก็ไปสร้างตำรวจปลอมขึ้นมามีการนั่งโต๊ะทำงานมีการพูดทั้งผู้กำกับทั้งสารวัตรสอบสวนสืบสวนโกงหลอกลวงประชาชนไปอีกจนพี่น้องประชาชนหลายคนหลงเชื่ออย่าไปเชื่อนะครับทั้งฝ่าย ราชการเลยไม่มีในเรื่องพวกนี้นะครับที่จะต้องต่อโทรศัพท์ไปหาท่านให้ท่านวิดีโอคอลเพื่อเขาจะได้จดจำใบหน้าท่าน เอาไปหลอกลวงวันหลังได้อีกท่านพูดนานๆเนี่ยเขาจะจำเสียงท่านไปทำ AI อีก ไปเลียนเสียงอีกนะครับไปหลอกลวงคนอื่นต่ออีกเพราะนั้นเนี่ย เราสร้างความตระหนักรู้นะครับ แล้วก็ถ้าเจอนี่กดทิ้งไปเลยนะครับ เบอร์แปลกๆเนี่ย นะครับ
จริงๆเรื่องนี้ร้องเรียนมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ จริงๆตัวเขาเองก็ได้มีการแจ้งว่าที่ร้องเรียนไปยังบริษัทเขาเองเป็นหลายร้อยรายนะครับพอได้รับเรื่องมาเราก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับแต่นโยบายท่านรัฐมนตรีคือเร่งด่วนนะครับเราใช้ระยะเวลาเนื่องจากว่าเวลาจะมีคำสั่งการปกครองเราต้องดูข้อกฎหมายแล้วก็ในส่วนเขาเองก็มีการยอมรับในหลายจุดนะครับก็ทั้งหมดใช้ระยะเวลาด้วยความเร่งด่วนไม่เกิน3 เดือนนะครับก็มีคำสั่งออกไปครับ
เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการ เปลี่ยนรัฐบาลนะครับในช่วงนี้มีการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยเพราะนั้นอยากจะให้คอย นะครับการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับหลังจากที่มีการแต่งตั้ง คณะรัฐมนตรีแล้วเสร็จก่อนนะครับก็จะมีการขั้นตอน ในการแถลงนโยบายอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ PE ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับดำเนินการอยู่แล้วก็ยังมีสาย ให้คำปรึกษาสอบถามเรื่องอะไรต่างๆอยู่นะครับก็ยังปกติอยู่
เมตานิวครบสดทุกข่าว